กลุ่มต่อมากับละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง พระสังจะประสบกับชะตากรรมอะไร และรจนาจะเลือกคู่ได้ถูกหรือไม่ ไปติดตามชมกันครับ
โหน
พะยะค่ะ
มาช่วยทำนายให้เราหน่อยดิทำไมเรามีลูกมาเป็นหอยเนี่ย
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะพระองค์
เอ็นดูตรงไหนนี่ ดูดิเนี่ย
ฟังครับฟังครับฟัง
อ๋ออ๋อเออ
ดวงเมืองของเรากำลังตกอยู่ในอันตรายพะยะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์พระศุกร์เศร้าพระเขาแทรก
โอ้โห
มันเป็นตัวกินบ้านกินเมืองพะยะค่ะ
อาเพศ
ต้องขับมันออกไปจากเมืองเราพะยะ
ทหารพะยะค่ะ จับเราทิ้งป่าอย่าให้ข้าเห็นอีก ไป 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้นไป หยุด หลังจากที่ องค์หญิงโดนลอบทำร้าย ก็ได้มาเกิดหอยแตกขึ้นมา แตกล่างเลย ของน้องล่าง และเป็นที่น่าอัศจรรย์มากในหอยนั้น มีเงาะป่าอันแสนมีพลัง มีวิทยายุทธล้ำเลิศณณบัดนาวก็ได้มีคำสั่งพระราชองค์การจากพระราชาแห่งเมือง อึมจิ ได้ได้รับสั่งให้ ทหารไปเป่าประกาศให้ให้เจ้าชายของแต่ละเมือง เจ้าเจ้าชายของแต่ละเมืองได้ทราบถึง การ ต่อสู้เพื่อแย่งชิง ไม่ใช่บอยกระดาษแผ่นนั้นหายไปไหน เพื่อแย่งชิง บอย
กระดาษเมื่อกี้
เพื่อแย่งเพื่อแย่งชิง องค์พระมเหสี เดี๋ยวอ่านอินเดียนะก็คืออันนี้นะอินเดียก็เรียนก็เรียนมาเนี่ยเนี่ย
แล้วต่อไปก็เป็นเจ้าชายจากนครอินทราราชนคร
มือนี้คอยพักคอยมาหลายฝูงเลยเด้นี่เด้อ ยกยกยก ยกสาวไอ้คอยนี่มือนี้คอยมีทรัพย์สินมีคอยมาเป็นฝูงเลย
และคนสุดท้ายที่มาถึงที่งานก็คือเจ้าเงาะป่า
และ
และ องค์หญิง อะไรวะชื่อองค์หญิงอะไรวะ
รจนา
องค์หญิงรจนาก็เดินทางออกมาพอดี อุ้ยพี่เงาะ หล่อจังเลย ท่านพ่อคะท่านพ่อคะมีแต่ใครไม่รู้อะค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อคะท่านพ่อคะ
คอยคอยอยากได้เลยเจ้าอยากได้หยังบอกคอยคอยจัดให้
โอ้ยนี่ไม่เอาท่านพ่อไม่เอาคนนี้ค่ะ
นี่นี่มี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 ลูกบอลทองเลยนะจ๊ะ
หยุดก่อนหยุดหยุด
อยากได้
พ่อไม่เอาคนนี้ค่ะ ไม่เอา อยากได้ อยากได้ น่ากลัวค่ะใครคะ
พวกเจ้าต้องประลองยุทธกันก่อน เอามาให้ได้เยอะที่สุด
คอยได้มาเกือบยี่สิบโตครับกระต่ายล่ะเกือบหมดป่าล่ะรับรองมึงมีผู้ใดหาได้ยี่สิบโตคือ
ไม่เอาอ่ะท่านพ่อไม่เอาคนนี้อ่ะ
ข้าได้มามากกว่า
เจ้าอย่าเพิ่งมาเว้า
ไหนขอดูของเจ้าสิ
โอ้
ข่อยยังว่าโมเสร็จเลยยี่สิบโตครับยกมาโอ้มันอยากในอีหลีเลยนี่จัดมาเลยครับ
อยู่ไหน อยู่ไหนของเจ้าอยู่ไหน
ท่านพ่อค่ะ
จัดมา
ข้าได้มามากกว่า
ไหนขอดูของเจ้าง้อสิ โอ้
ข้าได้มามากกว่าลองดู
อุ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะพี่ง้อค่ะ
ลูกทำไม
พี่ง้อค่ะเก่งจังเลยค่ะ โอ้ยค่ะ
ตัดสินแล้ว
บ่ได้ยังมาตัดสินผมต้องเป็นของข่อยด้วยนี่เด้อ
โอ้ยเอาอ่ะท่านพ่อไม่ชอบอ่ะท่านพ่อใครไม่รู้อะค่ะ
นี่ก็ชอบนะจ๊ะ
หยุด
เอาคนนี้ค่ะท่านพ่อ
หยุด เจ้างอหยุดก่อน งั้นข้าตัดสินเลยแล้วกันนะ เจ้างอได้
ยกให้เขาเนี่ยยกให้เขาเนี่ย
หยุด
โอ้ยนี่ก็เงียบเงียบไปดิจ๊ะ ลุ้นก็ลุ้นเหมือนกันนะจ๊ะ
เจ้าเงาะได้เยอะที่สุด ฉะนั้น ลูกลุกขึ้นสิ
โอ้ยค่ะ
ลุกขึ้นสิลูก เจ้าเงาะ
อุ้ยพี่ง้อค่ะ
น้องรจนา
โอ้ยพี่ง้อเก่งที่สุดเลยค่ะ
น้องรจนา
จ้า
องค์หญิง กับเจ้าเงาะป่าอันผู้
จุ๊บ
หล่อเหลา ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะ
กลับกระท่อมพี่กันเถอะ
ได้จ้าพี่ง้อค่ะ
ลืมลืมกระบี่คืนนี้
ไปเลยค่ะพี่ง้อค่ะ อ๋อ อ๋อพี่ง้อค่ะ
ปิดฉากละครต่างชาติต่างภาษาซินเดอเรลล่าและสังข์ทอง ฉบับนักล่าฝันจากบ้าน Academy ซีซั่นสามกันแล้วนะครับ งานนี้น้องๆนักล่าฝันตีบทแตกกันทั่วหน้า ถึงขนาดเกจิอาจารย์ด้านการแสดงอย่างครูเป๋อยังต้องซูฮกยกนิ้วให้ และที่สำคัญมีของขวัญสำหรับทีม The Winner ที่ชนะใจแฟนๆ โดยวัดจากความเห็นจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งมา และครูเป๋อจะเป็นผู้ประกาศผลด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ ซึ่งรางวัลคืออะไรนั้นต้องติดตามดูกันต่อไปครับ